สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง มอร์แดน รีวิวนะครับ มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ กับการรีวิวหมวกกันน็อคของแบรนด์ต่างๆ มากมายนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวหมวกกันน็อคนะครับ เอาใจสาย ทัวริ่งกันอย่างแบรนด์ของคนไทยนะครับ คือแบรนด์ REAL นะครับ จะเป็นรุ่นนี้เลย Storm Force นะครับ ก็จะเป็นหมวกยกคางนะครับเราจะเปิดให้ดูก็จะอยู่ตรงนี้ ตัวเปิดจะมีปุ่มสีแดงๆอยู่ข้างบนตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงบริเวณตรงนี้จะมีตัวล็อกคางครับนี่เพื่อไม่ให้ตัวคางตกลงมาตอนเราขับขี่นะครับ ครับสำหรับรุ่นนี้นะครับจะมีด้วยกันทั้งหมด4สีด้วยกันนะครับ ก็จะมีสี Black Grey นะครับ Red Grey White Blue Red แล้วก็สี Matte Black นะครับ ครับในเรื่องของวัสดุนะครับ วัสดุภายนอกนะครับจะเป็น ABS ที่คัดเกรดอย่างดี จะมีหน้าที่นะครับคอยซึมซับแรงกระแทกแล้วก็กระจายออกนะครับ ส่วนวัสดุภายในของหมวกใบนี้จะเป็นโฟมนะครับแบบ EPS จะมีคุณสมบัติที่ช่วยในเรื่องการกระจายแรงกระแทก และก็จะมีน้ำหนักที่เบาเช่นกันนะครับ มาต่อกันที่ช่องลมกันเลยนะครับ ช่องลมของตัว Storm Force จะมีด้วยกันทั้งหมด 6 ช่องทางนะครับ จะมีข้างหน้า 3 ช่องทางนะครับ คือตรงบริเวณข้างบนตรงนี้ 2 ช่องนะครับก็เปิดปิดได้นะครับ แล้วก็จะมีตรงปากนี้นะครับ แล้วก็จะมีข้างหลังอีก 3 จุด คือบริเวณตรงสปอยเลอร์ แล้วก็บริเวณข้างๆตรงนี้นะครับ 2 จุดก็จะรวมเป็นทั้งหมด 6 จุดด้วยกันนะครับ ครับมาต่อกันที่ชิลกันเลยนะครับ ชิลของรุ่นนี้จะเป็นชิลแบบใสนะครับ มุมมองจะค่อนข้างกว้างนะครับ แล้วก็หมวกรุ่นนี้ก็ยังมีแว่นกันแดดอยู่ข้างในนะครับ ผมจะลองเปิดให้ดู ตัวแว่นจะเลื่อนอยู่นี้นะครับ จะมีตัวเลื่อน ตัวแว่นนะครับจะค่อนข้างยาวนะครับ ลงมาปิดจมูกของเราพอดี ตรงนี้นะครับก็จะช่วยในเรื่องของการกรองแสงช่วยกันลมนะครับ ในตอนที่เรายกคางขึ้นนะครับ ครับมาต่อกันเรื่องนวมกันเลยนะครับ ตัวนวมของรุ่นนี้จะค่อนข้างนิ่มนะครับนี่ ใส่สบายแล้วก็จะมีลาย texture เป็นเรียวนะครับ ตัวนี้ ตัวนวมนะครับจะขึ้นรูปเป็นแบบ 3D นะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองใส่กันให้ดูนะครับ ว่ารูปทรงจะเป็นแบบไหนนะครับ ครับหลังจากลองใส่หมวกใบนี้ดูนะครับ ก็รู้สึกว่าตัวนวมค่อนข้างใส่สบายนะครับ แล้วก็มุมมองของตัวชิลนะครับ ค่อนข้างกว้างนะครับ ผมว่าทำได้ดีมากเลย แล้วก็ตัวแว่นนะครับก็ยังลงมาปิดตรงตาได้เยอะเหมือนกัน ก็จะช่วยเรื่องของการบังแสงแดดได้เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวหมวกนะครับ น้ำหนักอาจจะไม่ค่อยเยอะมากนะครับ พอตอนใส่แล้วก็รู้สึกว่าใส่สบายดี ส่วนเรื่องการทำความสะอาดสามารถถอดซักได้นะครับแนะนำว่าควรซักมือไม่ควรซักเครื่องนะครับแล้วก็ตัวนวมก็จะแบ่งเป็น3ชิ้นนะครับก็คือนวมแก้ม2ฝั่งแล้วก็นวมหัวตรงนี้ชิ้นหนึ่งนะครับก็เราจะมาเริ่มการถอดนวมกันเลยนะครับก็จะมีแผ่นปิดกันปิดใต้คางนี้ก็สามารถถอดได้นะครับก็จะเป็นแป๊กให้เหมือนกัน นี่นะครับจะเป็นแบบนี้ นะครับ ตัวแผ่นปิดใต้คางนะครับแล้วก็จะมาเริ่มจาก นวมแก้มกัน นวมแก้มก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็จะเป็นแป๊กฝั่งนี้ก็เหมือนกันเลย นี่นะครับ เราจะมาต่อที่นวมหัวกันนะครับ ก็จะเริ่มจากตรงนี้ครับนวมหัวก็จะเป็นแป๊กแบบนี้นะครับ นี่แล้วก็ดึงมานะครับ ก็ กดตัวนี้ขึ้นหน่อย นะครับ แล้วก็ดันลงมา ครับผมนวมหัวก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็บริเวณตรงนี้นะครับหมวกก็ยังรองรับนะครับการติดตั้งบลูทูธมาให้อีกด้วยนะครับ นี่ทั้งสองฝั่งเลย นะครับ ครับส่วนสายรัดคางของรุ่นนี้นะครับจะเป็นสายรัดคางแบบคลิปล็อกนะครับ เป็นแบบนี้วัสดุที่ทำก็จะเป็นเหล็กนะครับตรงบริเวณตรงนี้นะครับก็มีความแข็งแรงนะครับแล้วก็เคลือบสารป้องกันสนิมมาให้ด้วยนะครับส่วนไซส์นะครับก็จะมี S M L XL แล้วก็ 2XL นะครับน้ำหนักหมวกก็อยู่ที่ 1,550 กรัมบวกลบ50นะครับแล้วก็เปลือกหมวกของรุ่นนี้จะมีแค่ขนาดเดียวนะครับราคาของรุ่นนี้ก็จะ 2,800 บาทนะครับครับส่วนสีพื้นนะครับจะราคาอยู่ที่ 2,700 บาทเท่านั้นเองนะครับและเรื่องมาตรฐานนะครับของหมวกใบนี้ก็ยังผ่านมาตรฐานมอก.แล้วก็ ECE อีกด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจหมวกใบนี้นะครับผมนะครับจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับและทางร้านเรานะครับก็ยังมีบริการ Shopee นะครับเก็บเงินปลายทางเพียงพิมพ์คำว่า More Than Bike นะครับ MORE นะครับ THAN นะครับ BIKE ก็สามารถสั่งจากทางร้านเราได้เลยนะครับและก็สำหรับใครนะครับที่อยากมาดูที่หน้าร้านนะครับร้านตั้งอยู่ที่เมืองทองธานีนะครับอยู่ตรงโครงการ The Connect 1 ตรงข้ามกับทะเลสาบเมืองทองนะครับฝั่งเดียวกับตลาดนัดมะลินะครับสุดท้ายนะครับฝากทุกคนนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Somebody.